ไหนดูซิอุ้ยเจ็บไหนให้แม่ดูใกล้ๆสิ ไม่ร้องไม่ร้อง อย่าร้องเยอะอย่ายิ่งแสบ โอ้ยกล้องไม่โฟกัสอีก ไหนดูซิ หนึ่งหู อีกครั้งหนึ่งตรงคิ้วเงยหน้าหน่อย โอ้โหย ไหนเซเลอร์มูนอยู่ไหนทำมิซอนร้องไห้เลยเซเลอร์มูน นี่ไงเจ้าตัวการเลยออกไปเลยนะ ไม่ต้องเลยเปิดประตูให้แม่หน่อยแม่จะเอาออกไปแล้วมิซอน ไม่ต้อง และไม่ต้องเอาเข้ามาแล้วเนี่ย แม่ดูซิมิซอน อยู่เฉยๆนะ เฉยๆลูก เจ็บเหรอเงยนิดนึง แม่ดูให้ เจ็บแล้วลูก โอเค เดี๋ยวเราทายาให้นะ ไม่ทาไม่ได้ มาทาก่อนเดี๋ยวเป็นพิษสุนัขบ้า พิษ เปิดให้พี่ดูหน่อย ซ้อนออกมาให้แม่ดูก่อนเร็ว มาให้น้องให้พี่ดูไป เห็นไหม
ไม่ละ
ตรงเนี้ยลึกเลยเดี๋ยวเป็นแผลเป็นนะเนี่ย ทายาก่อน ค่ะตอนนี้นะมิซอนก็ หลับแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ไม่ร้องไห้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย